จ้างอยู่ครับจ้างไทยบ้านอยู่ครับ
อ่ะ ครับ 19.9 ครับไป ครับ
สวาย
19.9 สวายล้วนๆครับ ครับสวายใส่งามครับใส่ เงิน 5,000 ด้วยครับ ครับ อันไปบ่ออาจารย์สำราญก็เป็นสวายเงินหมื่นครับ มื้อนี้อาจารย์สำราญเพิ่นก็ไปเอาน้ำ ก็เลยให้เพิ่น100 กิโลเป๊ะเลยครับ เดี๋ยวตูนกันครับรถแล่นไปบ่ไกลครับ จากขอนแก่นไปฮอดหม่องมัน จักว่าจัก100 กิโลอันสิให้หมู่กลับขึ้นมาซื่อๆ หามัน ด่าเมียพออีก <laughs> ก็เลยให้มันพ่อยา ใจกันไปครับ
มันฮ้อนบ่ครับ ปลานี่บ่เข้ามันฮ้อนเป็นน้ำอากาศ
ใช่ มันบ่แม่นมันฮ้อนมันป่าบ่ทันได้ ใหญ่พอผมก็เลยคัดออกแต่ซุมมันใหญ่มาเนาะ ซุมน้อยจักเกี่ยวมากในแล้วเขา ก็ต้องเลี้ยงต่อไปกันครับ
มันวิ่งเหมือนไอ้นี่เลยเนาะ
เฉพาะสวายเด้นี่
ครับ
ครับ
สวายออกไปก่อน
อันที่เอาปลาจีนก็ใส่ 1.5 ก็สั่งการมาได้แล้วครับ
กูแล้วล้อ2 เมตรครับ
ครับบ่เป็นหยัง
สั่งแท้ครับปลาจีนสั่งแท้
ของผมจบวันที่ 7ผมก็ไปอัดมาลงอีก
มาตอนมาลง
ปลาแดง
แม่ไปที่เด็ก
ปลาแดงดึงนะดึงอ้อมบ่อ
เนาะ
บ่ว่าคันมันใส่ผสมกันมันเม็ดคนละเม็ด
โอ้ครับ โอ้ยโอ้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 มึงยาครับมีแต่ปลานักเลงนะครับนี่ เดี๋ยวก็แทงกันแล้วครับเดี๋ยวก็แทงกันแล้ว พอ
หูดังตึ้งเลยวะ
17
17.8 ครับไป
ป่าไปจากตัว
17.8
มันจะไซส์สวยๆเนาะ
ครับสำหรับผู้มักอัด ของใหญ่นี่ได้อัดมันแน่
สลิงตัวใสหนัก ร้อยดีแถวอะ
ครับเอาลงเพิ่นก็พุ่นครับเพิ่นหาพื้นที่ครับร้อยทั่วบ่อเลยครับ เดี๋ยวก็พ่อเจ้าถิ่น พุ่น ปลาตั้งแต่บ่มี ทีมงานจอบลอย <laughs> เดี๋ยวก็พี่ทีมงานจอบลอยว่า ครับ มาซอยครับเพิ่นสิมาซอย ดูแลป่าครับ มาดูแลป่าเฮาครับย่ำขึ้น เพราะญาติมันลักหนีมันเอาด่างกัดไว้ <laughs> ครับชั่วโมงนั้นครับว่าเป็นเก้า
ดูตาช่างให้หน่อย
ดูตาช่างให้หน่อยครับ
14.2
14.2
ครับป้าย 14.2 ครับ
หวายล้วน
ต้อง ให้มันมีหลากหลายปลาครับผู้ลางคนบ่เก่ง ปลาเจ็ดเก่งสวายก็ให้เพิ่นได้เล่นน้ำครับผู้ลางคนเก่งบ่เก่งสวายเก่งแต่ปลาเจ็ดก็ได้เล่นครับ ผู้ลางคนก็มักจระเม็ดครับมักท้าทายกับความคม <laughs> ครับมักท้าทายครับ เบ็ด บ่ถึงนี่ก็เอาไว้อยู่เด้อครับจระเม็ดนี่ ครับเธอพกใบมีดโกนมาโดยตรงเลย โอ้
หวายล้วน
อ๋อ สวายใส่งามครับ
ผิดครับผมเนาะปอนเนี่ย ไม่ผิดนะ
13.3 ครับ 13.3 ปลายครับ ครับสวายใส่เงิน5,000ครับ ครับ
โอ้นี่ดิ
อ๋อ
มาแล้วพูดถึงมาเทศป่า
<laughs>
ยังรอดเลย
ตีปลาปลอม
บ้าเพี้ย
อะไรคนก็มาเบิ่งไว้โอ้เหลี่ยมใดเนาะ
เพิ่นนี่ก็ลงทุกแมตช์อยู่เนี่ย
มา
มาทุกแมตช์เนี่ย ในบ้านนี่
เอาเอกอย่างละเม็ด มาบ้าน
บ้านนี้สิ
เนาะ
มีตายวะ มีตายวะ
บ่ ที่ตายยังได้ซื่นกันหรอ
คนเนี่ย คน
คนที่ตายดิ
ต้นเลย
แต่ว่า บักอัน กะโหหน่อยมันเหงาเหงาป่าจระเข้
เอา
น้ำออกจากน้อยบ่
แล้วก็ ทั้งสองจิตสองใจทั้งอยาก
เอาน้ำออกจากน้อย
ได้มา มันใหญ่แล้วไหม
ครับ
อยากได้มาด้วยได้จักเอาตัว10ตัวอันนี้ได้บักเก่งบักใหญ่นี่เรา มา
อยู่นี่มันประมาณ10 กว่าอยู่ครับใส่
ช่องไหนบ่
กับ
3ใส่4มีอยู่ครับ กระโหปลาจระเม็ดนี้ โอ้รถเราก็เห็นดีเว้ย
เอา น้ำ
น้ำออกจากน้อย
เปิดน้ำออกก่อนครับ